นี่ครับ วันนี้เรามาใช้ชีวิตชิวๆกับคุณแม่นะครับผม นี่มีน้องหมาด้วยอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง กับข้าวเรานะ โอ้มีดพกก็มีนะฮะ นานๆครับจะมีโอกาสใช้ชีวิตแบบนี้ รีบใช้ก่อนที่จะไม่มีโอกาส อร่อยมากครับ วันนี้เป็นวันที่ห้า เมษาปีพุทธศักราช สองพันหกร้อยหกสิบหก ร้อน ลมร้อนนะแม่เนาะ เสบียงอาหาร โอเคครับ ถ่ายบันทึกไว้เท่านี้แล้วครับผม เดี๋ยวพอเรากินแล้วเราก็จะนอนนะฮะ ไม่บอกรายละเอียดเพิ่มเติมหรอก เก็บไว้เป็นความทรงจำมาดูปุ๊บก็รู้เลย